ข้อต่อไปค่ะอาจารย์ที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักภายในบ้านเนี่ยไม่เกิดปัญหาขึ้นต้องไปดูที่อะไรคะ
ประตูครับ
ประตูไหนคะอาจารย์
ประตูมหาเสน่ห์
อ๋อไม่ใช่ประตูหน้าบ้านและไม่ใช่ประตู
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ประตูหลังบ้านค่ะเพราะประตูหลังบ้านของบางหลังจะอยู่ด้านข้างถูกไหม
นี่ครับ นี่ทางเข้าบ้าน
ค่ะ
นี่ประตูหรือข้าวโพด
เดี๋ยวหนูช่วยดู <laughs> ขอบคุณดาวด้วยนะคะคุณแนน
นะนี่ อันนี้ประตู
และอีกหลายๆท่าน
หรือข้าวโพดไม่รู้นะ
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้ครับ ลักษณะตรงนี้
อุ้ยอาจารย์นะคะตอนนี้ผู้ชม1,000
นี่
กว่าแล้ว นะคะ
น้องแพรไม่ได้ไลฟ์กับอาจารย์นานสิ
ใช่
น้องแพรตื่นเต้น
หนูตื่นเต้นอาจารย์โดนไป
ล่าสุดอาจารย์ไลฟ์
2,000
พันกว่าทุกคนเลยทุกวันเลย
หรอ
นะครับนี่คือลักษณะประตูชู้สาวนะครับลักษณะของประตูข้างนี่คือลักษณะของประตูชู้สาว ลักษณะของประตูนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าประตูฝั่งนี้อยู่ฝั่งซ้าย
ค่ะ
อันนี้คือฝั่งซ้าย อันนี้คือฝั่งขวา ฝั่งนี้เขาบอกว่าผู้หญิงจะมีเสน่ห์ เข้าใจไหม
อ๋อ
ฝั่งนี้เขาเรียกว่าผู้ชายจะมีเสน่ห์ คำว่ามีเสน่ห์เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าคนในบ้านผิดนะแต่ทำให้ตัวเองเหมือนมีออร่าขึ้นมาเลย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนมีออร่ามากกว่ากินคอลลาเจนอีก
คือมีความดึงดูดเพศตรงข้ามอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนอยาก ฟังในตามหลักของวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ถามว่าถ้าคุณเข้าบ้านคุณอยู่ในบ้านคุณไม่มีทางออกบ้านเนี่ย
ค่ะ
คุณก็ต้องออกจากประตูหน้ากับประตูหลังอย่างเดียว
คิดถึงน้องแพรแจกดาว50ดวงอะค่ะพี่แนนพี่แนนขอบคุณนะคะ
นะครับลักษณะคือดูอย่างนี้ครับเห็นไหมมีประตูหลัง ทุกคนจะเข้าจากประตูหน้าออกประตูหลังอย่างเดียวแต่เมื่อไหร่มีประตูข้างตรงนี้แสดงว่าถ้าคุณออกประตูข้างได้ตรงนี้ต้องเป็นสวน
ค่ะ ซึ่งบ้านเดี๋ยวนี้มีเนาะ
ตรงนี้จะเป็นสวน
มีแบบออกเพื่อความสะดวก
แล้ วยิ่งเทคโนโลยีสมัยนี้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนทุกอย่างเต็มเปี่ยม
เกี่ยวอะไรกับประตู
เกี่ยวสิคุณก็เดินออกมาคุยกับกิ๊กได้ไง เพราะคุยในบ้านไม่ได้
โอ้ย
คุยในบ้านไม่ได้ ถูกไหมภรรยาอยู่แต่ถ้าคุณไม่มีประตูนี้คุณจะคุยได้ไหมล่ะ
จริงเหรอ ทำปะ คุยได้
ถูกไหม
<laughs> คุยได้
และยิ่งผู้หญิงเป็นคนช่างสังเกต
<laughs>
ถูกไหมถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยแทบจะไม่จับโทรศัพท์ไม่วางเรียบร้อยแต่ถ้าคุณมีช่องเดี๋ยวถ้าทุภรรยาเข้าห้องน้ำปุ๊บคุณเดินออกมาคุยข้างนอกแล้ว
เอาก็คือมันคือประตูชู้สาวประตูมหาเสน่ห์
ใช่เอาไม่ใช่เฉพาะตัวคุณอย่างเดียวคุณออกมาข้างนอกคุณก็จะแบบเห็นนู่นนี่นั่นวิวทิวทัศน์ข้างนอกอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
มันเป็นในแง่อื่นได้ไหมอาจารย์เช่นถ้าสมมุติว่ามีผู้จัดการดารา
ทางออกของทรัพย์ไง
เข้ามานะถ้าเกิดเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยเราแบบมีประตูแบบเนี้ยดีไหม
ไม่ดีใครก็มีไม่ได้
จริงเหรอคือเราอาจจะต้องการความนิยมจาก
ใครก็มีไม่ได้ มันเป็น ถ้าพูดในเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยมันก็จะกลายเป็นว่าประตูทางออกของทรัพย์
ผู้ชมอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าให้เข้า2 บานต้องออก1บานซึ่งมีประตูออกหลังอยู่แล้ว1บานเห็นไหม
อ๋อ คือมันไม่ใช่เรื่องเสน่ห์อย่างเดียว
ใช่ มีกิ๊กต้องใช้เงินไหม
อ๋อ ใช้
นั่นแหละเหมือนกันก็คือทางออกของทรัพย์เหมือนกัน
อ๋อ เราก็ต้องไปดูแลอะไรอย่างนี้เนาะ
ต้องใช้เงินเหมือนกันทุกอย่างเลยก็คือกลายเป็นว่ารั่วไหลของตัวทรัพย์อีกเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ อันนี้ที่อาจารย์เขียนชายหญิงนี่หมายความว่ายังไงนะคะ
ฝั่งนี้นะครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
นี่คือผู้ชายมีเสน่ห์
เป็นบ้านที่ผู้ชายมีเสน่ห์ถ้าเข้าไปแล้วมีประตูข้างอยู่ซ้ายมือตัวเองนะคะผู้ชายมีเสน่ห์คือผู้ชายจะมีคนมารักมีคนมาชอบ
ใช่ครับ ผู้ชายมีเสน่ห์ ถ้าฝั่งนี้เบอร์สองผู้หญิงมีเสน่ห์
ค่ะก็คือไม่ได้เสียแค่ว่าเรื่องความรักอย่างเดียว
เหลือทรัพย์ด้วย
เสียทรัพย์ด้วย
นะครับบ้านใครมีอย่างนี้ผมแนะนำให้รีบปิดนะครับในใกล้จะถึงในเดือนหน้าจะเป็นเดือนแห่งความรักแล้วถ้าอยากให้ปัญหาครอบครัวไม่เกิดขึ้นคุณจะใช้ว่าเอ้ยอยากเดินออกไปสวน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
มนุษย์เราอย่างที่บอกคุณเดินหน้าบ้านออกไปสวนก็ได้หรือคุณจะเดินออกหลังบ้านไปสวนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องออกประตูข้างไปสวน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้ไม่แนะนำเลยอันนี้กากบาททิ้งเลยนะครับให้ไม่ได้
อย่างนี้พอฟังปุ๊บอ้าวตกใจอุตส่าห์มีประตูไว้ให้ลมเข้าเราต้องปิดมันเลยเหรอคะอาจารย์
อือฮึ อ้าวอันนี้เป็นคำถามที่น้องแพรจริงๆแล้วน้องแพรรู้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ เพราะว่าหนูไปถ่ายรายการกับอาจารย์มาเห็นของจริงมาเยอะมากเลย
<laughs> ลักษณะอย่างนี้ครับอ่ะเราพูดถึงประตูตอนนี้เป็นประตูบานเลื่อนอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ถูกไหมตอนนี้เป็นประตูนะ เป็นประตูบานเลื่อนอยู่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วแต่คุณนี่เป็นประตูมองหันข้างนะ
อันนี้คือประตูข้างนะ อันนี้หันข้างนะ
นี่คือประตูชู้สาวบานเมื่อกี้ที่อยู่ข้าง
ที่มันหันข้างเมื่อกี้
ถ้าคุณอยากจะใช้สอยประตูบานนี้ โดยที่ยังเปิดเข้าออกได้เหมือนเดิม
ค่ะ
คุณต้องกั้นจากพื้นขึ้นมาถึง40เซน
วัสดุคือ
ทุกวัสดุได้หมด นะครับสูงขึ้นมา40เซน
ซึ่งอันนี้สามารถเดินข้ามได้
คุณจะก้าวข้าม40เซนก็เรื่องของคุณ
ประตูจะยังเปิดได้อยู่
ประตูยังเปิดได้เขาไม่เรียกประตูแล้ว
จะออกได้อยู่
เขาเรียกว่าหน้าตางบานสูง
หน้าต่าง่ แต่จะยังออกได้อยู่ใช้ได้แต่ต้องข้ามสูงหน่อย
นะ คุณจะเดินข้ามเขาออกไปในเรื่องของคุณ แต่ต้องข้ามสูงหน่อยตัวนี้ตัวซับออกไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าอุ้ยอ๋ออันนี้แก้ซับด้วย
นะ ใช่กั้นซับสิ
อันนี้วิธีแก้ซับด้วย
กั้นซับด้วย